ดี สมชื่อ D Party คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิต ดีแลนหวัง มันถึงใจสร้างมิติใหม่เซอร์ไพรส์แฟนทั้งฮอลล์อิมแพค สะใจบวกมันสุดขีด คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของพระเอกหนุ่มตี๋ซุปเปอร์สตาร์จีน หวังเฮอร์ตี้ แวงฮีดี หรือ ดีแลนหวัง ดีแลนแวง ที่มาในรูปแบบปาร์ตี้พาแฟนคลับไปชาร์จความสนุก พร้อมชวนผองเพื่อนมาร่วมโชว์บนเวที ในงาน สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ดีแลนแวง D Party C O N C E R T in Bangkok ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาณ Impact Arena เมืองทองธานี ทำถึง ทำจึ้ง จัดเต็ม ทั้ง production ระดับ World Class แสงสีอลังการทุกเพลงรวมถึงจอ แอล อี ดี ขนาดยักษ์และจอ แอล อี ดี วางเรียงเป็นตัวยูตามรูปแบบเวทีที่ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนก็เห็นชัดแบบ Full เอช ดี กวาดเสียงชมจนถูกยกให้เป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายปีที่ดีและยิ่งใหญ่ที่สุด โดยผู้จัด ไอมี่ไทยแลนด์ อีเมไทยแลนด์ เสิร์ฟเป็นของขวัญให้ผู้ชม เปิดเวทีมาทุกคนในฮอลล์ก็ได้สัมผัสกับความร้อนระอุตั้งแต่วินาทีแรก บัตรยืนได้มันตั้งแต่เริ่มส่วนบัตรนั่งก็แทบจะนั่งไม่ติดเก้าอี้ ไม่ใช่แค่ความฮอตของหนุ่ม ดีแลน ที่ปรากฏตัวด้วยลุคหล่อเท่สถานเวที แต่ยังได้เพื่อนพ้องสมาชิกทีม เอส อี อี ดับเบิลยู อี อย่าง วี พี เอส และ ดับเบิลยู เอ ที ซี เอช เอ็ม อี แท็กทีมมาสาดความมันแรปไฟลุกเวที ทำเอา ชงตี้ฮั่ว ชื่อแฟนคลับของดีแลนหวัง ถึงกับกรี๊ดถล่มทลายกับทั้งเพลง ชาว No Fly Zone ปาโพแชงการ ต่อเนื่องแบบไม่พักแถมยังได้แรปเปอร์หนุ่ม บริดเพื่อนในก๊วนมาทวีความเดือดเพิ่มอีกในเพลง แอล เอ โอ ดา จากนั้นหนุ่มดีแลนได้ทักทายแฟนๆในฮอลล์และบอกว่าเขามีความสุขมากที่ได้ร้องเพลงกับทุกคน และได้ปลุก energy ทุกคนในวันนี้ หลังจากนั้น continue feeling สุด joy ไปด้วยกันในเพลง เซี่ยวบ้าแวง ก่อนจะส่งต่อเวทีให้อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ของค่ำคืนนี้ แรปเปอร์ชื่อดัง สองสี่ เค จี โอ แอล ดี เอ็น กระโดดขึ้นมาพร้อมเพลง Mood ตามด้วย Trip to แอล เอ ที่พาดีแลนกลับขึ้น stage ร่วมแจมเพลงนี้ด้วยกัน มาถึงช่วงคืนกำไรความฟินให้แฟนๆดีแลนเล่นเกม เป่ายิงฉุบกับ lucky fan ด้านล่าง สาม คนผลออกมาแพ้รวดทำให้เจอบทลงโทษ ถ่ายภาพน่ารัก ห้า ท่า ถ่ายภาพทำมือรูปหัวใจ ห้า ท่า และถ่ายภาพด้วยท่าทางตลกตลกโดนใจแฟนคลับได้เก็บภาพกันรัวๆส่วน part ต่อมาเอนจอยต่อกับเพลงสนุกสนุกอย่างเพลง รูกูโอนาเทียนโวบูชวย แอล อี ฮูเบียนดีซีเก้บี้เฟงทัง แถมยังได้หนุ่มมาดคูล แอล เอส จี ซี ซี กอยออดมาร่วมแจม แถมยังเห็นทักษะการเล่นบาสกีฬาโปรดของดีแลนแอนด์เดอะแก๊งแบรบนเวทีทำ challenge โยนลูกบาสลงถังเพื่อแจกรางวัลพิเศษให้แฟนคลับผู้โชคดี special moment ยังไม่หมดแค่นั้น หนุ่มดีแลนยังแจกความคุ้มให้ เอฟ ซี แบบ double ด้วยการเดินลงมาหาด้านล่างแบบใกล้ชิดพร้อมแจกของขวัญให้กับมือ เสียงกรี๊ดดังสนั่นขึ้นอีกครั้ง เมื่อหนุ่มดีแลนขึ้นโชว์ทักษะเต้นโซโล่แดนซ์สุดกร้าวใจส่วนแก๊งแบรว ดับเบิลยู เอ ที ซี เอช เอ็ม อี กับ วี พี เอส ก็ตามขึ้นเวทีมาเสริมทัพในเพลงแอนชวนกัน Dream Car ท่ามกลางแสงสว่างของแสงแฟลชจากมือถือของคนในฮอลล์ตามคำขอจาก สามหนุ่มปรับโหมดกลับมาเวทีเดือดอีก เมื่อได้ชาวแก๊ง แอล สี่ ดับเบิลยู ยู ดี ยู มาเป็นกำลังเสริมเพิ่มความมันโดดยับสองเพลง มิ่ง และ With My Gang ที่เหมือนเป็นการเรียกน้ำย่อยให้แฟนๆ ได้ไปเต้นจนฮอลล์สะเทือนกับดีเจที่ออกมาเปิดแผ่นมันเวอร์ แต่ดีแลนไม่ปล่อยให้ทุกคนอารมณ์ค้าง ขนเพลงมาโชว์ทั้ง part เดี่ยวและ part รวมเพื่อนพ้องน้องพี่มามอบความสนุกต่อส่งท้ายคอนเสิร์ต ไม่ว่าจะเป็น จี แอล อี ดี ซี เก้ Miss Me ไหเบี้ยนแทนเก้ และ Encore กับชาวที่ถูกเลือกเป็นเพลงเปิดและปิดคอนเสิร์ตครั้งนี้ เซอร์ไพรส์ยังไม่จบ ดีแลนหวังให้ทุกคนกลับบ้านง่ายๆ ไม่ได้สร้างมิติใหม่ชวนแฟนคลับในฮอลดูซีรีส์เรื่องใหม่ของเขา ผู้พิทักษ์รัตติกาลแห่งต้าเฟิ่งที่ออนแอร์วันแรก วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกสิบเจ็ด ด้วยกันกลางคอนเสิร์ตไปเลย เรียกว่าตลอดกว่า สาม ชั่วโมง แฟนๆ ได้ตื่นตาตื่นใจกับโปรดักชั่นสุดอลังการ โกยความสนุกความประทับและโมเมนต์พิเศษไปแบบเต็มอิ่มเลยทีเดียว ในปีหน้าผู้จัดไอมี่ไทยแลนด์ยังเตรียมเสิร์ฟความสนุกแบบจัดเต็มรอให้แฟนๆ ชาวไทยได้มาร่วมเสพความสุขไปด้วยกันอีกมากมาย รอติดตามความเคลื่อนไหวอื่นๆ เพิ่มเติมได้ที่ Facebook แอท อีมไทยแลนด์ ไอ จี และ Twitter แอท อี เอ็ม ที เอช